ลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ กุลอาอูซุบิร็อบบินนาสจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ข้าพระองค์ ขอความคุ้มครอง ต่อพระเจ้าแห่งมนุษยชาติ อิลาฮินนาส พระราชาแห่งมนุษยชาติ อิลาฮินนาสพระเป็นเจ้าแห่งมนุษยชาติ มินชัรรินวัสฟาซินคอนนาส ให้พ้นจากความชั่วร้ายของผู้กระซิบกระซาบ ที่หลอก ล่อ อัลลซียุวัตฟิซุฟีสุดูรินนาส ผู้กระซิบกระซาบ ในหัวอกของมนุษย์ มินันจินนะติวันนาสจากหมู่ยินและมนุษย์